เดี๋ยวแก้วก่อน
รถอาร์ตเห็นปะ ที่รถอาร์ตรถสันรถไฟ
เดินข้างหลัง เออนั่นแหละ
เอาก็
รีบใส่มันจะได้
ลงเราจับดี
โอเคโอเค เอาจับไว้ตรงนี้จับไว้ก่อนใส่เสื้อ
เราก็จะ
เสื้อไปบอกให้เด่น
ใส่รองเท้าวิธีลงไปข้างล่าง
ไม่สบาย
แต่เขายังอะไรดีได้ล่ะเก่งไหม
ตายเนี่ยมันกิน
เออพ่อจัดผมไปลูก มามาตรงนี้มา
ไปเลยไปไปนัดไปนัดไปเนี่ยเอาพ่อ
เอาจับ
จับไว้นะลูก
นะ
เออจับไปนะ
ดูน้องนะลูกนะอย่า
ไหนได้
เบื่อได้ไหน
โอ้ผมนั่งได้ด้วยอ่ะ
ลูก
จับเชือกเชือกอยู่นี่กัน ไปไป
เสื้อข้างหลังไหน
เห็นด่ากันด่า นี่เมื่อวาน
ตายค่ะพี่ ตายดูได้หาเลย ถ้ายก
มันอย่างนี้แน่เลยนอกจาก
จับจับไว้ทำไมอ่ะ จับไปทำไมอ่ะจับไว้เถอะจับไว้ เขาไม่จับเดี๋ยวจะโดนละ
เจ้ากล้วย เจ้ากล้วย
มวยมวย
โอ้ยดูก่อนอะไรอะไร ราคาตัดผมเสร็จ
มันจะอิ่มก่อนข้าวนะ
สนุกจริงๆมันคืออะไร
ย้ายน้ำเข้าปากนะ
ไป ถ้าไม่ปล่อยถ้าปล่อยก็ดีเลยมันไม่ดีอ่ะมันจะลอยไป ลอยไปในอวกาศ
น้ำใสแล้วเล่นเด็กๆเล่นได้
จ๋าดีต้นจะ อี น้ำเข้าตูดฟูถึงได้
พี่ไม่ได้เล่นด้วยเลย
เล่นไหมครับ
อย่านำ ไม่ต้องเล่น
จับจับไก่ ตายตายค่ะพี่ งูจับ ก่อไว้ลูกก่อไว้ อะไร กัด ฉลาม ฉลามไม่สนใจเรา
ปลาฉลามตอนนี้
สู้
เยสู้
อัพปูสู้ตาย
ไม่พลอยเลยพุลองโจ้
เข้าไหมเข้า
ไปมีแร่ธาตุเข้าแม่งของไงก็เข้าเลย
มาอีกแล้วมาแล้วหน่อยข้างหน้ามา
ไอ้ฉลาม กินไม่โดน
ฉลามกัด
เดินจะ
พ่อไปโดนกล้อง ดึงน้องไว้ดึงน้องไว้ ดื่มน้ำอยู่ลูก
ว่ายว่ายว่ายเอาแขนขึ้นมาลูกเอาแขนขึ้นมา
น้ำ
ก็ฉลามมัน
อากาศร้อน
ไปฉลามกินเฮ้ย
ระวังลูกมันจะโดนตาลงปิ๊ก
มันคือเอาน้ำมา
เลย
เอาใหม่มาหนึ่ง
เดี๋ยวก็ไปหาพ่อ
พี่ดูนะ
เอ้ได้ภาพสวย
ไปแล้ว
ใส่แทงเนาะ
เด็กผมไปในตัว
ดึงเชือกขึ้นมาเลยลูก
สปีดสปีด
พี่เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดียวเอาเอารองเท้าไปจุ่มก่อน
ผมว่ามันเป็น แนวทางการเลือกใหม่สำหรับตัวผมนะเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนครับ ในกลุ่มเพื่อนนักบอลแล้วก็พี่ๆน้องๆที่ตัดให้ประจำ ปกติตัดที่ร้านครับมันร้อนก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศดู ก็เลยมาลองตัดในน้ำดู รู้สึกว่า ผลตอบรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดีครับ แฮปปี้กันทุกคนครับ
นี่เราคิดค่าตัดอะไรยังไงครับ
อ๋อ ค่าตัดสำหรับกลุ่มคนรู้จักกันเนี่ยผมผมไม่คิดครับแต่ถ้าแบบ กลุ่มที่ไม่รู้จักกันเนี่ยผมก็จะคิดค่า ปัตเตอร์เลียนหกสิบบาทครับ คนแก่ก็จะฟรี อะไรอย่างเงี้ยครับเด็กก็จะฟรีไปทำงานก็หกสิบบาท ครับผม
ก็รู้สึกดีครับพี่พอดี อากาศมันร้อนนะครับ ก็ได้เล่นน้ำด้วยครับได้ตัดผมฟรีด้วยครับ
เคย ตัดกลางน้ำแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่ครับครั้งนี้ครั้งแรกครับผม
รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกเย็นสบายดีครับพี่